เพื่อนตำรวจนะครับได้มอบเงินจากการขายเสื้อยืดลายตำรวจฮีโร่ 125,000 กับ 300 บาทครับให้กับผู้หมวดเตะระเบิดด้านเจ้าตัวนะครับก็ดีใจที่ทุกคนนั้นยังคงห่วงใยและนอกเหนือจากนั้นก็ได้ย้ำนะครับว่าหากย้อนเวลากลับไปได้ก็จะทำเหมือนเดิมแต่จะเตะระเบิดให้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ พันตำรวจตรีพัฒธงทิวดามาพงศ์สารวัตรงานสายตรวจ 3 กองกำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาล มอบเงินรายได้จากการจำหน่ายเสื้อยืดลายตำรวจฮีโร่เตะระเบิดจำนวน 125,300 บาทให้แก่ร้อยตำรวจตรีธีรเดชเล็กผู้ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ขอคืนพื้นที่บริเวณแยกผ่านฟ้าดีลาดและเกิดเหตุปะทะ โดยร้อยตำรวจตรีธีรเดชได้ตัดสินใจเตะระเบิดที่มีคนร้ายโยนเข้ามาใกล้กับบริเวณด้านหน้าแนวตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนานกว่า 2 เดือนแล้ว โดยพันตำรวจตรีพัฒธงทิวได้นำเสื้อที่นายกรัฐมนตรีเซ็นให้กำลังใจ 2 ตัวมามอบให้แก่ร้อยตำรวจตรีธีรเดชด้วย พร้อมกันนี้ได้เผยนะครับว่าการมอบเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ทำในนามส่วนตัวเพราะคิดว่าเป็นเพื่อนตำรวจเหมือนกัน จึงอยากที่จะช่วยเหลือในส่วนที่จะสามารถช่วยได้และก็คิดว่าร้อยตำรวจตรีธีรเดชคือฮีโร่ที่ช่วยเหลือผู้อื่น
ก็คิดว่า มันเป็นความเขาเรียกอะไรนะมันเป็นความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นตำรวจนะครับก็คือพอเราเห็น เพื่อนข้าราชการเราเจ็บเราก็เหมือนเราเจ็บไปบ้างเหมือนเราเจ็บเองอะครับเหมือนเราว่ามันอาจจะเกิดกับใครก็ได้พอผมก็อยู่ในเป็นตำรวจเหมือนกันก็เป็นความเห็นใจพี่เขามากๆผมก็ไม่รู้จักพี่เขาโดยส่วนตัวแต่ผมแค่รู้ว่าพี่เขาทำหน้าที่ในการที่จะ เป็นทำหน้าที่เป็นตำรวจนะครับเป็นทำหน้าที่แทน เป็นผู้รักษากฎหมาย ผมคิดว่าอาจจะเป็นผมก็ได้ที่เป็นณวันนั้นอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นลูกน้องผมก็ได้อาจจะเป็นคนที่รู้จักก็ได้ แต่พอมันเกิดขึ้นกับพี่หมวดธีรเดชแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมมันรู้จักเขาก็เลยรู้สึกอยากจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะ ช่วยเขาอะครับอาจจะไม่มากไม่มายแต่เป็นสิ่งที่ผมพอจะทำได้ครับ
ด้านร้อยตำรวจตรีธีรเดชกล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมีกำลังใจที่ดีมาโดยตลอดและฝากขอบคุณทุกกำลังใจ โดยรู้สึกปลื้มใจและดีใจมากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีได้ให้กำลังใจและถามไถ่อาการอยู่ตลอด รวมถึงกำลังใจที่สำคัญจากครอบครัว ส่วนบาดแผลคาดว่าอีก 4-5 เดือนน่าจะหายเป็นปกติซึ่งขณะนี้ต้องทำการกายภาพบำบัด สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่เคยคิดเสียใจและสามารถทำใจได้ หากย้อนเวลากลับไปช่วงเวลานั้นได้จะทำเช่นเดิม แต่ขอเตะให้เร็วขึ้น เมื่อหายเป็นปกติแล้วก็จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิม สิ่งแรกที่อยากทำคือไปท่องเที่ยวทะเล บางแสนกับครอบครัว และอยากว่ายน้ำ พร้อมกันนี้ได้ฝากถึงเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง หลังจากระยะหลังที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับการสูญเสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น